สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ มาพบกับครูกุ้งเนตรนภานะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ by ครูกุ้งเนตรนภาอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนวิชาอะไรนั้น อยากรู้กันหรือยัง อ่าถ้าอยากรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลย ใครพร้อมที่จะเรียนแล้วบ้างเอ่ย พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลย ไปกันเลยจ้า อ่าและในคลิปนี้นะคะครูกุ้งก็จะมาสอนในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเอง เอ๊ะเด็กๆเคยรู้ไหมคะว่า สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เขาหน้าตาเป็นแบบไหนมีลักษณะอย่างไร ใครอยากรู้บ้างเอ่ย อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าแบบไหนถึงเรียกว่าสิ่งมีชีวิต แล้วก็แบบไหนถึงเรียกว่าสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ คุณครูมีกิจกรรมก่อนเรียนมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ พร้อมที่จะทำกิจกรรมไปกับคุณครูหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากพวกเราก่อนที่จะไปสู่เนื้อหากัน อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ อ่ากิจกรรมที่คุณครูจะนำมาฝากพวกเรานั่นก็คือ กิจกรรมนะคะสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะช่วยกันแยกสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตจากภาพที่คุณครูจะให้พวกเราดูต่อไปนี้ อ่าเดี๋ยวพวกเราดูภาพนะคะ คุณครูมีภาพให้แล้วเราก็แยกไว้ในใจก็ได้นะคะ หรือว่าเขียนใส่สมุดไว้รอนะคะว่าแบบนี้คือสิ่งมีชีวิต แบบนี้คือสิ่งไม่มีชีวิต พร้อมหรือยังเอ่ย อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะลูกว่ามีภาพอะไร อ่าภาพเหล่านี้นะคะ วางปนกันไปมั่วเลยนะคะ ทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูได้ไหมคะ อ่าได้ใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะลูกอ่าเดี๋ยวช่วยคุณครูแยกนะคะว่าอะไรคือสิ่งมีชีวิต แล้วก็อะไรคือสิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆเขียนชื่อสั้นๆไว้รอก็ได้นะคะ ว่ามุมนี้เป็นสิ่งมีชีวิต แล้วก็มุมนี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะบอกให้ฟังนะคะว่าในภาพมีรูปอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเด็กๆบางคนนะคะอาจจะมองไม่ชัดเจนนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่าในภาพก็จะประกอบไปด้วย ต้นกล้วย ลูกฟุตบอล รถยนต์ หนังสือ นาฬิกาปลุก ไก่ ตุ๊กตา กระต่าย เด็กผู้หญิง เด็กผู้ชาย แกะ ต้นกระบองเพชรนะคะ แล้วก็แมลงปอค่ะ อ่า แยกได้ไหมเอ่ย เด็กๆใช้ลักษณะการแยกยังไงนะ ดูยังไงนะ แบ่งยังไงนะว่าแบบนี้เป็นสิ่งมีชีวิต กับอันเนี้ยต้องเป็นสิ่งไม่มีชีวิตแน่ๆ เด็กๆแยกยังไงเอ่ย อ่า คุณครูจะให้เวลาคิดนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะถามนะคะลูกว่าสิ่งมีชีวิต นักเรียนทำยังไง ดูตรงไหนว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิต แล้วที่นักเรียนแยกออกมาว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆดูแบบไหน ดูยังไง ว่าอันนี้แหละใช่แน่นอน เป็นสิ่งไม่มีชีวิต อ่า คุณครูจะให้เวลาทำสักครู่หนึ่งนะคะ ไม่ยาก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย อ่า น่าจะทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แยกกันไว้ในใจก็ได้ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย อ่า พร้อมที่จะไปดูเฉลยกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตบมือหนึ่งครั้ง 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 <laughs> พร้อมแล้วนะ เราไปดูเฉลยกันค่ะว่าเราคิดไว้ถูกหรือไม่ถูกอย่างไร อ่า คุณครูแยกได้แบบนี้นะคะลูก สิ่งมีชีวิตก็จะมีเด็กผู้หญิง เด็กผู้ชาย แกะ ไก่ แมลงปอ ต้นกระบองเพชร แล้วก็ต้นกล้วย เด็กๆได้เหมือนคุณครูไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วคราวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ก็จะมีหนังสือ นาฬิกาปลุก ตุ๊กตา รถยนต์ แล้วก็ฟุตบอล ใครถูกหมดเลย เก่งมากๆเลยค่ะ แต่เอ๊ะ เด็กๆแยกได้ยังไงคะ ดูอย่างไรนะ ว่าเจ้าตุ๊กตากระต่าย เขาเป็นสิ่งไม่มีชีวิต แล้วทำไมต้นกล้วยถึงบอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิต บอกคุณครูได้ไหมคะ อ่า คราวนี้เด็กๆลองมองรอบตัวเราสิคะลูก อ่า มีอะไรบ้างนะ ที่เด็กๆจะสามารถแยก และบอกคุณครูได้ว่า อันเนี้ยเป็นสิ่งมีชีวิต อ่า ลองมองสิคะลูก อ่า บนเพดาน อะไรคะ จิ้งจก จิ้งจกเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ใช่ใช่ไหมคะ มีอะไรอีกนะ ลองมองไปรอบๆสิลูก มด อ่า มดเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ อ่า มดก็เป็นสิ่งมีชีวิต อะไรอีกนะ อ่า คราวนี้ลองเป็นสิ่งไม่มีชีวิตดูบ้าง ลองมองสิคะ เอาที่อยู่ใกล้ตัวเรานะ สมุด อ่า สมุดที่นักเรียนกำลังเขียนอยู่ใช่ไหมคะลูก อ่า สมุดก็เป็นสิ่งไม่มีชีวิต เอ แล้วที่นักเรียนกำลังดูคุณครูอยู่ ดู แล้วก็คุยโต้ตอบคุณครูแบบนี้ อะไรคะ โทรศัพท์ใช่ไหมคะลูก โทรศัพท์มือถืออันนี้ เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ไม่มีชีวิตใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย คราวนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้นะคะว่าสิ่งมีชีวิตเขามีลักษณะอย่างไร เราจึงจำแนกเขาได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิต และลักษณะแบบไหน เราจึงจำแนกเขาว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิต พร้อมที่จะไปเรียนรู้กับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อ่า ลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ อันแรกก็คือเขามีการเจริญเติบโต ใช่ไหมคะ อ่า เมื่อกี้คุณครูกับเด็กๆช่วยกันตอบว่า เจ้าจิ้งจก บอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิต เขาเจริญเติบโตไหมคะ อ่า เจริญเติบโตจากไข่จิ้งจกใช่ไหมลูก มาเป็นจิ้งจกตัวน้อยๆ แล้วก็มาเป็นจิ้งจกตัวใหญ่ๆ เห็นไหมคะ เขามีการเจริญเติบโต หรือตัวอย่างที่คุณครูยกให้นักเรียนดูนะคะ อ่า เด็กผู้หญิง เด็กผู้ชาย หรือตัวเรา เรามีการเจริญเติบโตไหมคะ มีใช่ไหมคะอ่าเราก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย เอ๊ะจิ้งจกขับถ่ายออกของเสียออกจากร่างกายไหมคะ อ่าจิ้งจกก็ขับถ่ายของเสีย แล้วตัวเราล่ะคะลูก ขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายไหมคะ ใครเข้าห้องน้ำแล้วบ้างเอ่ยวันนี้ เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่าสิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ข้อต่อมาบอกว่าสิ่งมีชีวิตต้องการอากาศหายใจ อ่า เราต้องการอากาศหายใจไหมคะ อ่าต้องการ ปลาต้องการอากาศหายใจไหมคะลูก อ่าต้องการ เอ๊ะแล้วในตัวอย่างภาพที่คุณครูให้เด็กๆดู มีต้นไม้ด้วยใช่ไหม เขาต้องการอากาศหายใจไหมคะลูก ใช่ค่ะ เขาก็ต้องการอากาศหายใจเหมือนกันนะคะ เขาจึงจัดอยู่ในหมวดของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เด็กๆเคยโดนจีเอวไหมคะ จักรจีจักรจีเคยไหมคะ อ่า เด็กๆรู้สึกยังไงคะลูก อ่า บางคนก็บ้าจี้ตกกระจายเอ้ย บางคนก็พูดอุทานอะไรออกมา บางคนก็ สะดุ้งยง <laughs> ครูใช้ภาษาอะไรคะลูก อ่า สะดุ้งเลยนะคะ หรือบางคนนะคะ ตกกระจายนะคะ ได้ยินเสียงอะไรตกใจก็อุ๊ยขึ้นมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าในรูปภาพที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดู เจ้าเหมียวกับไก่ใช่ไหมคะ เจ้าเหมียวกระโดดใส่ไก่ ไก่ตกกระจายกระโดดกระตากเลย เห็นไหมคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มากระทบตัวเรานะคะ เด็กๆเคยเล่นต้นไมยราบไหมลูก อ่า เคย เคยใช่ไหมลูก อ่า ต้นที่พอเราเอานิ้วไปโดนใบเขาแล้วเป็นยังไงคะลูก หุบใช่ไหมคะ อ่า นั่นก็คือการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ เขาก็ตอบสนองด้วยการหุบออกมา ไอ้หุบเข้าไป ไม่ใช่หุบออกมา หุบเข้าไปนะคะ ต่อมาค่ะ ลักษณะต่อมา ชึบ หน้าจอคุณครูไปไหม มาแล้ว ลักษณะต่อมาเขาบอกว่าต้องการอาหารและน้ำ สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำ เจ้าวัวในภาพก็กำลังกินหญ้า เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตก็ต้องการอาหารและน้ำ เด็กๆก็ต้องการอาหารและน้ำนะคะ จิ้งจกที่เรามองเห็นเมื่อกี้นี้ เขาก็ต้องการอาหารและน้ำ มดก็ต้องการอาหารและน้ำ ต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วย ต้นกระบองเพชร หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่อยู่ใกล้บ้านเราเนาะ เขาเป็นต้นไม้ใช่ไหมคะ เขาก็ต้องการอาหารและน้ำเช่นเดียวกันค่ะ และข้อต่อมาเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์นะคะ ก็คือมีการขยายเผ่าพันธุ์ออกไปเรื่อยๆนะคะ เช่นแม่ไก่ในรูปภาพนะคะ เขาก็ออกไข่ออกมานะคะ แล้วก็เป็นลูกเจี๊ยบเจริญเติบโต ตัวเรานะคะก็มีการสืบพันธุ์นะคะ ขยายเผ่าพันธุ์นะคะ คุณพ่อคุณแม่มีเราออกมาเป็นลูกเป็นหลานต่อไปในอนาคต เราก็มีลูกมีหลานเช่นเดียวกันนะคะ และข้อต่อมาก็คือ สิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้นะคะ สิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้ เราเคลื่อนไหวได้ไหมลูก อ่า ลองขยับเคลื่อนไหวแล้ว สลัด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  เย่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 อ่า อันนี้เราเคลื่อนไหวได้ใช่ไหมคะ เด็กลองเดินไปเดินมาสิลูก อ่า ตอนนี้เราก็กำลังเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ เราเคลื่อนที่ด้วยตัวเราเองใช่ไหมลูก อ่า สิ่งมีชีวิตนะคะ สามารถเคลื่อนไหวได้ เคลื่อนที่ได้นะคะ อ่า เด็กๆพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราแยกสิ่งมีชีวิตตามลักษณะเหล่านี้ อ่า ใช่เลยค่ะลูกเก่งมากๆเลยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าสิ่งไม่มีชีวิตเขาจะมีลักษณะแบบไหนนะ ตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า อ่า เขาบอกว่าลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตอันแรกก็คือไม่สามารถเคลื่อนไหวแล้วก็เคลื่อนที่ได้เอง รถยนต์วิ่งได้ใช่ไหมคะ แต่ต้องวิ่งโดยมีใครอยู่คะ อ่า มีคนอยู่ใช่ไหมลูก อ่า หรือว่ารถยนต์ของเล่นนะคะ เราก็ให้มันเคลื่อนที่ด้วยการบังคับนั่นเอง รถอยู่ดีๆไม่สามารถวิ่งเองได้นะคะ ถ้ารถอยู่ดีๆไม่มีคนอยู่ข้างในแล้ววิ่งเอง อันนี้ตัวใครตัวมันนะลูก <laughs> จริงไหมคะ เออ นะคะ สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เองนะลูกนะ ต่อมาค่ะลูก สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการเจริญเติบโต ของเล่นเราโตไหมลูก เออ ตุ๊กตาของเราตัวน้อยๆ เขาโตตามเราไหมลูก ไม่โตใช่ไหมคะ เพราะเขาเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเอง ต่อมาค่ะลูก ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า อ่า เขาไม่ตกกระจาย เขาไม่บ้าจี้ เออ เด็กๆลองไปจีเอวตุ๊กตาสิลูก ลองไปจิ้มที่สมุดสิลูก เขาอยู่นิ่งๆใช่ไหมคะ อ่า เพราะเขาเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เขาไม่ตอบสนองเรา แต่ถ้าจิ้มปุ๊บลองโอ๊ย อันนี้ก็ตัวใครตัวมันเช่นกันนะคะลูก อ่ะ ต่อมาค่ะลูก สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถขับถ่ายของเสียออกมา เพราะเขาเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เขาไม่ได้ทานอะไรเข้าไปนะคะ ตุ๊กตาขับถ่ายของเสียออกมาไหมลูก ไม่ใช่ไหมคะ รถของเล่นของเราล่ะคะ ก็ไม่ใช่ไหมลูก สมุดหนังสือของเราขับถ่ายของเสียออกมาไหมคะ ก็ไม่อีกเช่นกัน อ่า เพราะเขาเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเอง เอ๊ะ หมดหรือยังนะ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิต ยังไม่หมดค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ไม่ต้องการอาหารและน้ำ เด็กๆเคยป้อนข้าวให้กับสมุดไหมลูก เคยป้อนข้าวป้อนน้ำให้กับตุ๊กตาไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเคย แต่ตุ๊กตาทานข้าวทานขนมเราที่ป้อนไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะลูก เราแค่เล่นใช่ไหมลูก อ่า เราเล่นแค่ป้อนข้าวป้อนน้ำให้ตุ๊กตาใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆผู้หญิงทั้งหลายเล่นแบบนี้แน่เลย อ่า สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ไม่ต้องการอาหารและน้ำนะคะ เขาก็อยู่ของเขาแบบนั้นแหละค่ะ ต่อมาค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตไม่หายใจ เด็กๆลองเอานิ้วไปอังที่จมูกตุ๊กตาสิคะ เขาหายใจไหมคะลูก <laughs> ไม่หายใจนะคะ เออ แล้วก็ต่อมาก็คือไม่สืบพันธุ์ไม่ขยายเผ่าพันธุ์นะคะ เขาอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้น สมุดหนังสือเราเอามาวางไว้รวมๆกัน เขาจะงอกเงยขึ้นมาไหมลูก ดินสอสีเรามีเป็นหลายแท่ง สิบสอง แท่ง สิบสอง สี อยู่รวมกัน เขาขยายจำนวนแท่งขึ้นมาไหมคะ อ่า ไม่ใช่ไหมคะ เพราะเขาเป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะลูก เขาไม่สามารถสืบพันธุ์หรือขยายเผ่าพันธุ์ได้นั่นเอง อ่า คราวนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตเราดูแบบนี้นั่นเองนะคะ อ่า เด็กๆแยกออกแล้วนะว่าแบบไหนเป็นสิ่งมีชีวิต แล้วก็แบบไหนเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ อ่าง่ายหรือยากเอ่ย ง่ายใช่ไหมคะไม่ยากเลยอ่า อ่ะคราวนี้นะคะเด็กๆมาดูกิจกรรมหลังเรียนนะคะคุณครูมีภารกิจให้กับนักวิทยาศาสตร์น้อยๆของคุณครูค่ะ ให้เด็กๆนะคะไปสำรวจนะคะไปสำรวจ สิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตนะคะในบริเวณบ้านของเรานะคะลูกว่าอะไรบ้างนะ จัดอยู่ในหมวดของสิ่งมีชีวิต และอะไรบ้างนะจัดอยู่ในหมวดของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆสามารถแยกได้แล้วใช่ไหมคะ อ่าเก่งมากเลยค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมอ่าทีนี้รูปแบบนะคะแล้วแต่เราได้เลยนะคะก็แยกเป็นประมาณนี้อ่า นี่แบบนี้นะคะแยกเป็นสิ่งมีชีวิตและก็สิ่งไม่มีชีวิตอย่าลืมเขียนชื่อพวกเราด้วยนะคะเวลาส่งกลับมาหาคุณครูคุณครูจะได้รู้ว่าเป็นผลงานของใครนะคะสามารถตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะอยากระบายสีอยากวาดรูปประกอบนะคะก็ได้นะคะเหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะอ่า คุณครูยกตัวอย่างสามข้อเด็กๆหาได้มากกว่านั้นทำได้เลยนะคะบางคนมองหาสิ่งมีชีวิตในบริเวณละบริเวณบ้านเราได้เป็นสิบอย่างเลยและก็บางคนมองหาสิ่งไม่มีชีวิตเยอะมากๆเลยค่ะคุณครูหนูได้มากกว่าสามข้อทำได้ไหมคะได้แน่นอนค่ะลูกทำได้เลยค่ะคุณครูอนุญาตเต็มที่เลย อ่าแล้วก็รบกวนท่านผู้ปกครองนิดนึงนะคะอ่าที่เด็กๆได้เรียนรู้นะคะในระหว่างที่กำลังทำการสำรวจอยู่นะคะรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยถ่ายคลิปสั้นๆให้คุณครูด้วยนะคะว่าเด็กๆกำลังทำกิจกรรมกันอยู่ อ่าหลังจากทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรบกวนนะคะถ่ายสมุดที่เด็กๆสำรวจแล้วก็คลิปนะคะส่งกลับมาที่ไลน์ของกลุ่มเราได้เลยนะคะ คุณครูไม่จำกัดเวลานะคะเดี๋ยววันนี้มีเรียนต่อเราก็ ยังไม่ต้องทำเวลาว่างชั่วโมงไหนที่ว่างนะคะเด็กๆก็ไปเรียนรู้หรือ เวลาไหนที่ท่านผู้ปกครองว่างนะคะใช้โทรศัพท์มือถือของท่านผู้ปกครองช่วยเด็กๆได้ก็ใช้เวลาว่างนั้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเด็กๆ อ่ะก็ จบลงแล้วนะคะอ่าคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ชึบไม่ไปให้ค่ะ อ่าจบแล้วจ้าเด็กๆค่ะสำหรับคลิปวิชาวิทยาศาสตร์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองเรื่อง เรื่องอะไรนะเรียนมาแล้ว อ่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองนะคะวันนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าสิ่งมีชีวิตเขามีลักษณะแบบไหนและสิ่งไม่มีชีวิตเขามีลักษณะแบบไหนเปรียบเทียบกันแล้วแยกออกใช่ไหมคะ อ่า อ่าอย่าลืมไปทำกิจกรรมหลังเรียนนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาพบกับครูกุ้งใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นวิชาอะไรนะคะจะมีความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะคะแบบไหนอีกนะคะเดี๋ยวเรามาคอยชมนะคะอ่าแล้วก็คุณครูฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะนั่นก็คือช่องทาง YouTube เนาะสามารถเรียนย้อนหลังอ่าสามารถเรียนย้อนหลังได้นะคะที่ ช่อง YouTube เดี๋ยวคุณครูบอกให้นะคะครูกุ้งสื่อออนไลน์นะคะอ่าสามารถเข้าไปเรียนย้อนหลังได้เรียนตอนไหนก็ได้นะคะเด็กๆอ่ารวมถึงมีผลงานพวกเราด้วยนะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูกุ้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวิชาอะไรนั้นมาลุ้นอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย